ในเดือนพฤษภาคมปี 2568 ที่จะถึงนี้ ก็นับว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญกับดวงชะตาของผู้คนทั้ง 12 ลัคนาราศี เนื่องมาจากดาวตรีเทพทั้ง 3 ดวง อันได้แก่ ดาวพฤหัสบดีดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ เทพเจ้าแห่งปัญญาและความสำเร็จ ดาวพระราหูเทพเจ้าแห่งความเปลี่ยนแปลงผู้ประทานความมั่งคั่งความร่ำรวย รวมไปถึงดาวเสาร์ดาวประธานฝ่ายบาปพระเคราะห์ เทพเจ้าแห่งความอดทน ตัวแทนของดาวโทษ ดาวทุกข์ ซึ่งดาวตรีเทพทั้ง 3 นั้นจะย้ายราศีในเดือนเดียวกันค่ะ จึงนับว่าเป็นปรากฏการณ์ทางโหราศาสตร์ที่เกิดขึ้นได้ยากมากๆนะคะ ปี 2568 นี้จึงเป็นปีที่ชะตาชีวิตของผู้คนทั้งหลายจะมีความผันผวนเป็นอย่างมาก และคลิปนี้ค่ะจะเป็นเรื่องราวของดาวพระราหูนะคะ ว่าเมื่อได้ย้ายราศีแล้วจะส่งผลเช่นไรกับโชคชะตาของคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel ก็มาดูดวงกับช่องเลขมงคลกันนะคะ และคลิปนี้นะคะจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอิทธิพลของดาวพระราหู ที่กำลังจะย้ายออกจากราศีมีน เข้าสู่ราศีกุมในวันที่ 5 พฤษภาคม ปี 2568 นี้ค่ะ เอาล่ะชาวมังกรทั้งหลายการยกย้ายของดาวพระราหูในรอบนี้ก็ถือว่ากำลังจะสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ให้เกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน โดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับการเงินผลประโยชน์การสร้างรายได้ เนื่องเพราะว่าดาวราหูเดิมนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะของคุณนั่นเองนะคะเอาล่ะก่อนหน้านี้เนาะในช่วงเกือบ2ปีที่ผ่านมาช่วงที่ดาวราหูโคจรสถิตอยู่ในราศีมีน ซึ่งก็เป็นภพสหัชชะที่หมายถึงเพื่อนฝูงสังคมการเดินทาง connection และตรงนี้ก็ถือว่าดวงดาวโคจรอยู่ในมุมที่ดีนะคะ โดยเฉพาะชาวมังกรท่านใดที่คุณเป็นสาย extrovert ชอบพบปะสังสรรค์มีเพื่อนมีฝูงเยอะๆ ตรงนี้ก็เรียกว่ามิตรสหายเพื่อนฝูงได้นำพาโชคลาภเงินทองมาสู่ตัวคุณค่ะ แต่ใครนะคะที่บังเอิญว่าคุณเป็นคนที่เพื่อนน้อยพูดจาก็ไม่เก่ง ตรงนี้ราหูอาจจะไม่ได้ส่งเสริมคุณมากนัก และก็ช่วงที่ผ่านมานะคะ ดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนสหัชชะเดิมนั้น ก็ไปโคจรนะคะในภพปุตตะ ร่วมกับดาวมฤตยูนะคะก็กลายเป็นว่าในช่วงปี 6667 ที่ผ่านมาชาวมังกรหลายคนนะคะเงินทองที่หามาได้ก็มักจะหมดไปกับลูกหลานบุตรบริวารน้องหมาน้องแมวซะก็เยอะนะคะแต่เอาล่ะในวันที่ 5 พฤษภาคมนี้ในที่สุดดาวพระราหูก็กำลังจะย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุมเรียกว่าเป็นการย้ายกลับเข้าบ้านตัวเองในรอบ 18 ปีส่งผลให้นะคะดาวพระราหูรอบนี้จะมีมาตรฐานทางดวงดาวที่เข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดีและก็ยังเป็นปกิณกโชคอีกด้วยสำหรับดวงปกิณกโชคนะคะเราก็จะเรียกกันอีกอย่างว่าบุญสุราถือว่าจะเป็นส่วนเสริมนะทำให้ชาวมังกร 18 เดือนจากนี้ไปคุณจะมีโชคดีทางการเงินเข้ามาอยู่ไม่ขาดนะคะหลายคนก็เรียกว่าจะมีลาภปากบ่อยๆหรือจะเป็นที่นิยมชมชอบนะคะกับผู้คนรอบตัวส่วนความเป็นเกษตราธิบดีของดาวราหูตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญอย่างยิ่งเพราะมันแปลว่าดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณนั้นจะโคจรเข้มแข็งที่สุดในรอบ 18 ปีก็ย่อมจะหนุนนำให้เจ้าชะตาจะบริบูรณ์ไปด้วยโภคทรัพย์จะมีทรัพย์สมบัติที่มากมายเอาล่ะ 18 เดือนจากนี้ไปนะคะเมื่อดาวพระราหูย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนการเงินย้ายมาเป็นสองแก่ลัคนานะคะเป็นศูนย์พาหะนำทางชีวิตก็แปลว่าเจ้าชะตานะคะจากนี้ต่อไปจะมีความมุ่งมั่นนะคะแล้วชีวิตก็จะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการหาเงินหาทองมากเป็นพิเศษนะคะและก็แน่นอนนะคะว่าการเงินของชาวมังกรเรียกว่าจะโดดเด่นเฮงปังนะคะแล้วก็ดวงการเงินจะเข้มแข็งเป็นอย่างมากใครที่เหนื่อยเหลือเกินลำบากเหลือเกินนะคะในช่วงก่อนหน้านี้นะคะจากนี้ไปคุณก็จะหาเงินได้ง่ายได้เยอะมากขึ้นนะคะก็เรียกได้ว่าดาวราหูกำลังจะย้ายเข้ามาพลิกชีวิตนะคะทำให้เงินทองผลประโยชน์จะหลั่งไหลเข้าสู่ตัวชาวมังกรมากขึ้นแต่ขณะเดียวกันเนาะตัวของเจ้าชะตาเองก็จะต้องรับเอาคุณสมบัติของดาวพระราหูเข้ามาปรับใช้ด้วยนะคะนั่นก็คือความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะกล้าที่จะออกมาจากเซฟโซนคือถ้าหากคุณนั้นจะยังทำมาหากินด้วยวิธีเดิมๆต่อไปมันก็อาจจะไม่ได้ผลอีกแล้วนะคะดังนั้นการเอาเทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ามาช่วยนะคะไม่ว่าจะเป็นการถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปนะคะเพื่อโปรโมทสินค้านะคะผ่านช่องทางออนไลน์หรือถ้าหากเราทำงานประจำนะคะแล้วยังพอมีเวลาว่างนะคะก็จะต้องลองหาอะไรเข้ามาทำเสริมตรงนี้นี่ล่ะค่ะจะช่วยให้คุณค้นพบช่องทางใหม่ๆในการสร้างรายได้ จนสามารถกลายเป็นรายได้หลักในอนาคต หรือถ้าหากมีไอเดียอะไรก็จะต้องทดลองเอามาดัดแปลง เอามาปรับปรุงนะคะ ลองทำไปก่อนค่ะ อย่าเพิ่งกลัวว่ามันจะไม่ดี เพราะถ้าหากเราไม่ลองสักทีนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าอะไรที่เหมาะสมกับเรา และถ้าหากเมื่อไหร่ที่คุณจับจังหวะดีๆได้นะคะ ก็เรียกว่ามันมีโอกาสที่ชีวิตจะพลิกฟื้นได้อย่างแน่นอน เพราะด้วยอิทธิพลของดาวพระราหูดาวคู่มิตรใหญ่ดวงนี้ จะหนุนส่งให้ชาวมังกรจะมีเงินมีรายได้ที่มากขึ้น จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นในชีวิต เอาล่ะยังไงแม่หมอก็ขอให้ชาวมังกรทั้งหลายนะคะ 18 เดือนจากนี้ไป ขอให้คุณมั่นใจกันได้เลยนะคะ ว่าถ้าหากคุณเป็นคนที่ขยันทำมาหากิน ไม่ยอมแพ้ กล้าแลกกล้าลุยคุณจะสามารถพลิกชีวิตขึ้นมาเป็นเศรษฐีได้ จะมีเงินทองทรัพย์สมบัติที่เพิ่มพูน จะได้ในสิ่งที่อยากได้อยากมี จะมั่งคั่งจะร่ำรวยมากขึ้น แต่ขณะเดียวกันนะคะ เมื่อดาวพระราหูเข้ามาโคจรในเรือนการเงินนั้น ก็จะมีตำแหน่งที่เราเรียกกันว่า ราหูค้นทรัพย์นะคะ เป็นเกณฑ์ธุระทุราแปลว่าหาเงินมาได้มากได้เยอะก็จริง แต่เจ้าชะตาก็มีโอกาสจะเก็บรักษาเงินไว้ไม่ค่อยได้ แม้ว่ามันจะมีรายได้เข้ามานะคะ แต่มันก็จะมีเรื่องของรายจ่ายอย่างมากมายคาดไม่ถึงเช่นกัน และราหูนั้นก็จะเป็นตัวแทนของความลุ่มหลงมัวเมานะคะ ซึ่งตรงนี้มันอาจจะทำให้เราหลงระเริงไปนะคะ ว่าหามาได้เยอะเดี๋ยวค่อยหาใหม่ก็ได้ และการที่เราไปใช้เงินแบบไม่คิดให้ดี สนุกกับการจับจ่ายใช้สอย และบางทีมันจะเกินกำลังของเราก็ได้ ดังนั้นแม่หมอก็แนะนำนะคะ ว่าในช่วงที่ราหูค้นทรัพย์นั้น คุณก็จะต้องพยายามเอาเงินที่มีอยู่ไปเก็บเป็นทรัพย์สิน เอาไปลงทุนนะคะ เช่นไปซื้อทองคำ ซื้อสลากออมสิน สลากธกส.เก็บไว้ หรือว่าไปซื้อสินทรัพย์เก็บเอาไว้จะดีที่สุดหรือเราก็สามารถที่จะแก้ได้เนาะด้วยการที่ไปสร้างหนี้สินเนาะไม่ว่าจะเป็นการซื้อบ้านซื้อคอนโดผ่อนรถลงทุนทำธุรกิจนะคะ พยายามมีเงินสดติดตัวให้น้อยที่สุดนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่มีทรัพย์ให้ราหูค้นนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ หากชาวมังกรวางแผนให้ดี เอาเงินที่มีอยู่ไปทำให้ เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าถึงเราจะเก็บเงินสดไม่ได้ ก็ยังจะมีสินทรัพย์หลักทรัพย์เป็นของตัวเองนะคะ ที่สำคัญก็คืออย่าได้ไปหลงระเริงนะคะ อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการพนัน หรือสนุกกับมันจนถอนตัวไม่ขึ้น อันนี้ชาวมังกรก็จะต้องระวังนะคะ และถ้าหากบังเอิญว่าคุณมีโชคใหญ่เข้ามานะคะ ก็จะต้องหยุดทันที อย่าได้ไปทุ่มเทเล่นต่อเพราะมันจะหมดตัวเอาได้นะคะ ราหูเป็นสองศัตรูสนิทใส่ความผิดให้วายปราณและตรงนี้ก็ถือว่าจะเป็นข้อควรระวังอีกข้อนะคะที่ชาวมังกรจะต้องระวังเผื่อเอาไว้หลังจากที่ดาวพระราหูได้ย้ายราศีแล้วนะคะหากเป็นไปได้คุณก็อย่าให้คนสนิทคนรู้จักนะคะรู้ว่าคุณมีรายได้มีทรัพย์สินเงินทองอยู่เท่าไหร่ไม่อย่างนั้นคนที่คุณไว้ใจจะมารบกวนคุณได้และถ้าหากมีใครชักชวนเนาะให้คุณไปลงทุนทำอะไรก็ตามที่คุณไม่ได้มีความรู้ในด้านนั้นๆเลยก็จะต้องหลีกเลี่ยงนะคะรวมไปถึงการที่จะมีคนเข้ามาขอหยิบยืมเงินนะคะหรือขอให้คุณช่วยเซ็นค้ำประกันใดๆก็ขอให้คุณจงคิดอ่านอย่างรอบคอบเพราะสุดท้ายมันอาจจะทำให้คุณเกิดความเดือดร้อนเสียหายได้ค่ะและก็โดยสรุปแล้วการย้ายครั้งนี้ของดาวพระราหูนั้นก็ย่อมจะส่งผลนะคะต่อชาวมังกรทำให้18เดือนจากนี้ไปชีวิตของคุณจะโฟกัสในเรื่องของการเงินการหารายได้มากเป็นพิเศษเจ้าชะตาจะมีความมุ่งมั่นนะคะในการแสวงหาทรัพย์สินเงินทองอยากจะมั่งคั่งอยากจะมั่งมีนะคะอยากจะขยับขยายฐานะความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นในหลายคนก็อาจจะได้เปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนวิธีการทำมาหากินเปลี่ยนวิธีการหาเงินก็ได้ใครที่มีโปรเจกต์มีไอเดียนะมีโครงการอยู่ในใจแล้วนะคะก็วางแผนให้ดีแล้วก็ขอให้จงรีบลงมือทำกันได้เลยค่ะเพราะถือว่าจะเป็นโอกาสที่ฐานะการเงินของคุณจะมั่งคั่งที่สุดในรอบ18ปีเอาล่ะสุดท้ายแล้วนะคะถึงแม้ว่าราหูจะเข้ามาค้นทรัพย์หรือเข้ามาทำให้คุณสนุกกับการใช้เงินนะคะจะฟุ่มเฟือยกล้ากินกล้าใช้มากขึ้นนะคะแต่ถ้าหากคุณวางแผนให้ดีนะคะไม่ละโมบโลภมากจนเกินไปเปลี่ยนเงินที่มีอยู่ไปเป็นสินทรัพย์เป็นหลักทรัพย์ก็ไม่จำเป็นที่ชาวมังกรจะต้องกลัวราหูที่จะเข้ามาค้นทรัพย์คุณจนหมดกระเป๋าในรอบนี้เลยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลด้วยนะคะยังไงแม่หมอรบกวนนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะหรือหากท่านใดค่ะที่ใจดีกว่านั้นก็สามารถที่จะกด Donate Super Thanks นะคะหรือสามารถที่จะเขียนคำแนะนำคำติชมคอมเมนต์แม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆนะคะยังไงแม่หมอก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องของเราด้วยนะคะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ